ขอกราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุขคนเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆเจ้าค่ะ อากาศตอนเย็นๆตอนค่ำๆเจ้าค่ะ พื้นไผ่ก็สิมีแต่ในเถียงพี่น้องเอ้ยในเถียงกับในเฮือน เลี้ยวไปก็สิมืดเจ้าค่ะ ถ้ามันมีไฟก็สิบ่ได้ออกไปไส มาดูกำลังกินข้าวแลงกันพี่น้องมาเด้อมาจ้ามากินข้าวแลงนำกันเจ้าค่ะ มากินข้าวแลงกับอัมรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งนา อยู่กับฉันมีแต่ความเฮฮาอยู่ด้วยกันไหมจ้า กับอัมรากากี ฉันสวยและก็รวยมาก มีบ้านมีรถมีคอนโด มีบีบีมีตุ๊กตาบาย สุดท้ายสุดท้าย
สบายดีป้า
ได้ยังกินเจ้าค่ะ ได้อะไรกินข้าวแลง หนึ่งเฮ็ดนั่นเองพี่น้องหนึ่ง
ป้าลุงข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
หนึ่งเฮ็ดพี่น้องหนึ่งเฮ็ดที่นางไปหามานะพี่น้อง กับ หมกป่าซิวที่น้องทำไปสอนแม่นบอ กับปิ้งป่าที่นางไปคิดมาเจ้าค่ะมามาพี่น้องไปกินข้าวแลงนำกันนะเจ้าค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเวนก็อยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาพาสุกนี่แหละเจ้าค่ะ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะเจ้าค่ะ สบายดีอีกรอบหนึ่งนะเจ้าค่ะ
แม่พี่น้องหนึ่งเฮ็ด จำแจ่ว
บ่ได้เอาจี้มาให้แม่วะ
มาแล้วจีเองอยู่ จีหาดอกมันไม่ค่อยได้ค่ะแม่สั่งมา ให้เรากินให้เรากิน
หนึ่งเฮ็ดจ้ำแจ่วพี่น้อง กับปิ้งปลาเจ้าค่ะ เอาปลาเค็งเขาบ้างเจ้าเอาขึ้นมา
เอาเพื่อนจีหาโต๊ะ กับเพื่อน
นั่งกินกับเยอะครับ
กินเองแม่ อิ่มแล้วพี่น้องกินก่อนมั้งไปกินเฮือนเจแหล่เนี่ยหลับเท้า <laughs> ไปส่งอูป่าเลยไปกินเฮือนเจแหล่
กินเพราะนั้นรับเจ้าค่ะ กินเพราะอยู่รอด
เฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยัง
ไม่ขาดอ่ะ
ผู้ไทยเอิ้นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเอิด
เฮ็ดเอิด ผู้ไทยเพิ่นน่ะว่าห้องเฮ็ดเอิด เออ
มันกับแจ่วก็แซ่บเลยพี่น้อง
น้องทำมักพริกกินจะมาพริกของร้อน
บ้าเลย เอากินไอ้พวก
ทำอยู่โคแม่นได้ไหมสิไปเอาหมอโพยุ่งแล้วนะแม่นบ่
ครับ พ่อ
มาเจ้าค่ะมา นึ่งเห็ดด้วยกันนะเจ้าค่ะจิ้มแจ่ว
ไปฮอดอยู่บ่คอ
พ่อขอได้
หน้าป่าน่ะไปฮอดอยู่ในน้องตัวนั้น
จักได้
ก็
ก็ในหัวอย่างเงี้ย
ยำมากี่หิน
มารูดหน้าเนื้อ
ทางขึ้นหน้าป่าเด้อทางขวมเด้อทางไทย
อ๋อ
ไม่ได้ไป
มันแรกบอลวังใหญ่มันปลาลาย
รู้จักแล้วก็ขออะไร
บุคคลเสือๆก็สิบ่จัก
มันทางขวมมันรอดไปรอดมาพวกข้ออะไรนะมาให้ปวกออก ลุงมาก่อนต้องไปพวกของเหลือมไปห้องจะบอก
น้องผู้เขาออกมาดิ
ฮะ
ไปห้องตะวันน้อง ในกดน้อง
พายขาด ไม่พายขาดนะบอลทางจูบลำหน้านะ
มีใคร บ่รู้จักเลย
อาจิมอนเพิ่นใส่เบ็ดตามห้องนะ
เอาเข้าไปใส่เบ็ดบอก เข้าไปหาเบ็ดได้เบ็ดเขาเหี่ยหกหลัง
<laughs> หารังครับ
หก
ก้อนใจนับเอาก่อนก้อนใจนับเอาว่าจักของไปเหียจะได้ ชิมอนอ่ะ ตั้งใจของก้อนใจเหียมันนับของเฮาหมดแล้วว่าซั่น
มันไปสะเบ็ดพี่น้อง
เพื่อนเราไปใส่อยู่กลางให้หน้าผมบอกให้ใส่ในคันก็ไม่ใส่
ไก่ปลาเขามันเหียจำบ่ได้
ปลาก็เริ่มขอดแล้วพี่น้อง
มื้ออื่นจะไปเอามินแต่เช้าวะ หรือสวย
เรื่องเก๊
ไปเช่า
เก๊ไปหาเก๊
บุกเขา เอามิ่น
นิ่ม
มิ่มใช่
นี่ยังไงคะ
นิ่ม
นิ่มดูค่ะ
มิม
เออนิ่ม เดี๋ยวนิ่ม
ยังบ่มันห่างกัน
ไม่ใช่
ในพูด ลุง
เจ้าไปเลี้ยงง่วนน่ะซองมึงอยู่
ไป
ต้นไม้เฮ้ยในโกะเนี่ย
ตอนไปวังหัน
ไม่ผม
กับผม
ยังไง
ในหน้าเฮือนมีแต่ในไร
หางใหญ่ปะ
มองกุ้งง่วน ในต้นไม้น้อยๆทางใหญ่เยอะ
หางใหญ่เยอะ
ไม่อยากเป็นไร
น้ำนี่น้ำ
จำพามือ
น้ำนี่หัวน้ำมันใหญ่นะ
เดี๋ยวนะ
เอ็มว่าไปซิมอันน้ำมันอยู่ตรงมาหรือยังนั่นแหละ
ใครปุด
บ้ามันสิโยลงมา
เขาแนะนำกันจะค่ะพี่น้องปอป่าไม่คุยทุกคนนะคะ
มือจัก
ห้างมันตก10 บาทเลยเหมยบอก
มันคล้ายปุด
บ่แม่น
ยังจ้ะ
ขี้นก
แม่
สังเกตพี่น้องหัวกุ้งพี่น้องทำกินแต่โตหัวของร้อน
กินกุ้งกินจะโตมาก
เพิ่นมักกุ้งเพิ่นเลยไปสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยมัน
ดู
ทำไมไงทำนี่พ่อไปอยู่จันทน์น้ำนี่ซ้ำจะกิน อยู่วันพ่อไปเลี้ยงกุ้ง ตัวทำแคน
ถ้าหมักกุ้ง กุ้งล็อบสเตอร์บ่
บ้าบ่
ยังจ้ะ
ลุงคุณลุงจีชิไม่กินนะ
ถ้าหมักนะ
กุลาขาว
เอ้าจะมีอย่างนั้นบ่ ยังแหละตอกแก้บ่
ฮอดพี่น้องฮอดอบอ้าวเจ้าค่ะ ร้อนเจ้าค่ะร้อน
มันเป็นน้อง
ใครเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกเลย
ไอ้เมื่อ
ฝนบ่ตก
ไอ้เมื่อกับเป็นคนอยากผ่า บอกว่าถ้ามันเป็นคนกินกุ้ง
อ้าว
เขาเป็นนักกินกุ้งเขา
ไปใส่ตุ่มเนาะจังมือพอจะเฮ็ดตุ่มกุ้งให้เนาะ
เออ
ตุ่มไปใส่อยู่น้องเขาเนาะ
มา ไปบอกอันพ่อสักแป๊บ ให้ตุ้มใส่กบ
บอกเขาของใครงานยาวลุงรักมาซานให้ ลุงรักลุงรักเฮ็ดงานสานกัน งานยาวบอกเขา
ให้ง่ายสั่นๆให้ง่ายอ่อนๆ มันจะเข้าง่าย
มันรู้จักเลย มันบ่ค่อย
โอ้ยก็ไปท่วมไม่ก็หูดได้ไหมมันเขา
เราบอก ยังบ่ค่อย
เย้เอาของเขาในใจกันแล้ว หน้าขาด
ไปพังเลยนะพ่อ
ผักย่างทมมัน
ลูกนะ ลายต้องตัดตัดลง
เขาไม่เอาท่องเล่ากระตุกน้ำอนามัยนี่เฮ็ด มาได้เต็มอยู่แล้วอ่ะพยายามไป32โตแล้ว36โตแล้ว
ต้องตักคะแนน
มื้ออื่นไปเลี้ยงงัวจังเฮ็ดตุ่มกุ้งนะครับ แมลงจี้ก็จี้ไปใส่
เขาหมักเขาจี ไม่ใช่อยู่ใช่
ใส่น้องเฮาและน้องบวนเด้ กุ้งลายนะ
มาข้ามมาบอกอ่อนปุ๊บ และตัวใหญ่ตัวหนึ่งแม่เละบาทสุดท้ายนะ
ไอ้ไหมไอ้ไหม ว่าทำให้หาเบิ่งกุ้งเลยนะปะ กุ้งหอยกุ้งห้องนั่นน่ะ
กู ไม่ใช่
กุ้งรับเตอร์ให้น้องขอน้องเห็นเลย
มันมีใช่ป่ะ
กุ้งหอยกุ้งห้องไง
เออมันมีอย่างนะ
งามคือกุ้งรับเตอร์
ไปซื้อลูกมึงติ๊กกันอยากได้กุ้งใหญ่มาปล่อย มึงสาวด่า
โอ้ มันบ่ใหญ่ ว่าไป
ถ้าเห็นกุ้งหอยกุ้งห้องกุ้งนั่นกุ้งงามกุ้งกุ้งรับเตอร์ ลงเรื่องแบบ
ก็กุ้งมัด
กุ้งมัด มัดเชีย ก็เชียเอา
มันคือบ่เอิ้นปลาลุงกินข้าวนะ
ลืมแหละ
เอา
กินกุ้งเหมือนเดิม
กินของหมักเลยลืม
เอิ้นปลาลุงเอิ้นปลารวยกับลุงเรือนนั่นนี่เห็ดคาน ลุงเรือนมักๆเลยเห็ดคาน เรามาจี้ปนกิน
มาเด้อลุงเด้อกินเห็ดค่ะ เอาหมักนี่
นั่งอิ่มแล้วพี่น้อง ห้อยจะไปอาบน้ำอีกรอบ
เอาคุณยัง
จะเก้าพอลุงมาอยู่ ลุงเริ่มตื่นมื้อเช้าแล้วขี่รถถีบไปแล้ว ขี่ไปจ้าเราไปหาเห็ดไข่มายังไง มาก็ใส่ไม่ห้อยเต็มเขารถมา
ไม่เท่าแต่เอามาเก็บมาให้จะ ถุง
ลุงหูหนึ่ง แบ่งมาให้ยังไง
เราเอามาหาเองกินก่อน
มาเก็บกำลังซุกพี่น้อง
ทีแล้วก็มาเติมให้อีก
ลุงเลิศยังไงวะ
ปล่อยแล้ว
ไงเนี่ย
ไอ้โก้ก็ให้แพงยังหน่อย ลุงก็ขี่รถถีบไป
มาเก็บหนังเจ้าค่ะ
คุณอ่านนะครับ
ไปไว้นะ กินมาเก็บหนังต่อเจ้าค่ะ เอาไว้คุณแม่กินกับข้าว
แจ่วแห้งไหม ฝนมาตกเกลือไม่แรงแล้วแจ่วน้ำแห้ง
อืม
จอกไปลูกจอก จอก
ค่อยจะสู้หน่อย
พี่น้องช่วงนี้กำลังเขียวกำลังสุกจ้ะค่ะ
อ่า
ฮอนเอาจริงๆนะคะ
อ่า เอออ่า
มาเร็วๆเดี๋ยวมันขอ
เออเออ เอออ่า
จับเอาดีๆจับเอา
ยิ้มนะพอกันเลย
อิ่มแล้ว
หอยทองหัวเก็บไม่ยังครับ ไปปล่อยเริ่มอื่น
แล้วก็มันกินแล้ว
ไปปล่อยชน้องเขาเริ่มอื่น
เอาอีกแล้ว
มันนั่งใกล้นี่ มีให้ไอ้ใหญ่
เจ้าไก่มอไซค์บ่
หมดแล้วไก่นอนนะหันพ่อว่าหันใส่กระสอบไว้ ยังบ่ใส่อยู่
ก็คือ
ไปขึ้นไป
ไม่ถึงไปบังแล้วค่ะ
ไปหาน้ำก่อนพี่น้อง แต่ละก็สิอำลาพาจากแล้วเจ้าค่ะ พี่น้องปองไปวัสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ
มาลา ปลาลุงอยู่ไหม สบายดีปะลุงไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเจ้าค่ะ ให้กำลังใจอัมราแล้วก็เด็กๆด้วยนะเจ้าค่ะสบายดี
สบายดี
สบายด
โดยเอาฝากแล้วฝากป้าลุงเนาะ
ี
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์
น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์
มนบนบพร้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องทำหน่อย
เอาน้อง
โดย
แม่
ตลกมากเลยจ้า
ฝากติดไลค์กดไลค์กดแชร์ติดตามน้องทำแน่กับแม่นแหละเนาะเขาเป็นคนลาวกันเนาะ
แม่
น้องแม่
โดยสันลาสมีแหละพี่น้องเสียมลาพาจากเลยเจ้าค่ะฮอดนางก็จะไปอาบน้ำนอนเลยเจ้าค่ะ
ลุกให้
บ๊ายบายอย่าติดตามไม่ยอมเลย
เอาครับ
ตามน้องทำเนเด้อเห็นไหม